ฮัลโหล อ้ายบ่ อยู่ไสนี่ คิดฮอดจ้า
โอ๊ย บางดีนโทรมาโอ๊ยฉันจะรับดีไหมเนี่ย บางดีนน่ะเหรอวันวันไม่ทำอะไรซ่อมโน่นซ่อมนี่คงจะไม่มีเวลามาซ่อมฉันหรอก เอาอีกแล้ว พี่ไพเหรอคะจะโทรมาอะไรนักหนาผู้ชายคนนี้ไม่มีเวลาพอที่จะมาหาฉันหรอกวันวันขึ้นแต่ฟอ3ฟอ4ฟอ5ฟอ9ฟอจากุก็ยังไม่มี ไอ้พี่ไพรัตน์เหรอคะ วันนี้ เขามีนัดทำนมกันค่ะ ที่เดียวนะคะที่รักค่ะ เราไปหาที่ซ้อมกินตับกันดีกว่าค่ะ
เต้นพี่หนุ่มด้วยจ้ะ เยอะๆหน่อยนะคะจริงๆเข้ากันเยอะนะช่วยเหลือ
อยากได้ไหมคะ
ยังไม่สัมภาษณ์
อยากได้ไปบ้านสักตัวสองตัวไหมคะ
เมื่อยมากเลยอ่ะ
ทั้งสองเลยไหมคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาลุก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 นะค่ะ สื่อมวลชนแขนงไหนอยากจะถ่ายรูปไหมคะ
สื่อมวลชน
สาวๆของเรา ถ้าท่านชอบใจหัวเราะให้หนึ่งครั้งได้ไหมคะ การแสดงวันนี้เราอยากจะให้ทุกคนสนุกสนุกนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังการสัมภาษณ์กันเนาะ น้องๆของเราชื่ออะไรบ้างชื่อเสียงเรียงนามยังไงบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ชื่ออะไรคะ
คุณแม่ตั้งให้ว่า เรียกเล่นๆก็ได้นะคะว่านางนนท์ค่ะ
นางนนท์นะคะ ลูกสาวคนโตนะคะชื่อว่านางนนท์ค่ะ แต่ว่าสามีตายตั้งแต่ลูกออกมานะคะ ก็เลยพร่ำสอนได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวลูกสาวคนสุดท้องนะคะ
ชื่อโพค่ะ ชื่อมันควายเลยนะคะ อีดอก
เลิกเลิกเลิกไม่ไม่ไม่เราจะไม่พูดตรงนี้แบบนี้นะลูกนะ ลูกขาเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยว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 ลูกนั่งใกล้ๆกันค่ะลูก
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปใช่ไหมคะลูกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนจมูกยาวไหมลูก แต่งนิดนึง เอ้ย ของน้องด้วยของน้องด้วยลูกของน้อง โอเคแชะภาพได้ค่ะลูกอ่ะ
1 2 3
โอเคนะ มีใครอยากจะถ่ายกับครอบครัวของเราไหมคะ ลูกสาวของเราจ่ายสดงดเชื่อบวชทวงนะคะ ถ้าสมมติใครอะไรยังไงก็มาที่คุณแแม่ได้นะคะ มีอะไรจะคุยอยู่ไหมลูก
คุณแม่บอกว่าห้ามนอนดึกค่ะ
โอเคแต่ว่า
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าถ้านอนดึกแล้วจะทำให้ขอบตาดำค่ะ ฉันไม่นอนดึกพรุ่งนี้ฉันมีนัดกับคุณพี่ไพรัตน์ไปทำนม
แต่วันนั้นที่ลูกบอกแม่น่ะบางดีนไม่ใช่เหรอลูก
บางดีไม่เอาค่ะส้มโน่นส้มนี่เวลาจะส้มหนูก็ยังไม่มีเลยค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วอย่าซ่อมเยอะซ่อมเยอะลูกฉันไม่ชอบหรอกแล้วพี่ไกลล่ะลูก
พี่ไก่เหรอคะก็อยากได้อยู่นะหุ่นแบบเนี้ยก่อน